สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะครับ เกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ บอสโน๊ตนะครับ ก็ได้ฟาดกลับนะครับ คนที่มาแซะมาด่าทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ พี่น้องนะครับ บอสโน๊ตเพิ่นก็ฟาดกลับซอยนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ ก็มีเพจติ่งนะครับ พี่น้อง เพจติ่งเพจหนึ่งครับ เพจสอครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็โพสต์แซะบอสโน๊ต แซะไปแซะมานะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ได้ลบโพสต์ไปแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสโน๊ตนะครับ โพสต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับ บอกว่า ผมก็งงนะครับ คนที่ไม่เคยแม้แต่จะได้ยินชื่ออะไรเลยนะครับ มาโพสต์ด่าผมตามที่มีคนแคปมาให้ดู ประเด็นคือผมนอนอยู่กับลูกและไม่รู้เรื่องจริงๆ ว่าเพจอวตารมันเสี้ยมคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ และคนที่เข้ามาเสี้ยม ผมอยากให้มีสติในการคอมเมนต์ในการโพสต์หน่อยนะครับ เพราะถ้ามันเป็นคดีมันไม่สนุกครับ อยากให้ใจเย็นมากกว่านี้ และเมื่อคุณเด่นชัยเขามาขอโทษผมแล้ว ทุกอย่างก็ควรจะจบนะครับ ฝากเลยนะครับ เม้นอย่างมีสติ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูครับนะครับ พี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับพี่น้องนะครับ เพจเสี้ยมนะครับ ก็ได้ลบโพสต์ที่เอ่ยชื่อบอสโน๊ตไปนะครับ พี่น้องนะครับ ก็คือโพสต์นี้ครับ เพจเสี้ยมที่เพิ่นโพสต์ไว้นะครับ บอกว่า มึงเชื่อไหม เดี๋ยวบอสโน๊ต บอสดาก ก็ออกมาบอกกูไม่เอ่ยชื่อไผ กูไม่ได้ด่าเด่นชัย ตามสไตล์คนขี้กาก กล้าแซะเขา กล้าด่า นิลุยแต่ไม่กล้ายืดอกรับ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เพจสอเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับ ล่าสุดโพสต์นี้นะครับ ลบออกไปแล้วครับพี่น้องนะครับ โพสต์นี้นะครับ หลังจากที่บอสโน๊ตนะครับ เพิ่นก็ได้ไปติดต่อนะครับ พี่เด่นชัยนะครับ บอสโน๊ตเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้รู้เรื่องนะครับ พี่น้อง แล้วก็ให้น้องมอสเนี่ย เลขาเพิ่นเนี่ยเป็นคนติดต่อพี่เด่นชัยไปนะครับ แล้วก็พี่เด่นชัยก็โพสต์ขอโทษแบบซี่นะครับ บอกว่าผมได้รับการติดต่อจากน้องมอสเลขาบอสโน๊ต ยืนยันว่าเป็นเพจจริง แต่โพสต์ที่เกิดขึ้นเรื่องบอสโนตไม่ได้เป็นคนโพสต์และไม่รู้เรื่องกับโพสต์ที่เกิดขึ้น และยืนยันว่าที่โพสต์ไม่ได้เกี่ยวกับตัวผม แต่สาเหตุที่ผมโพสต์แบบนี้ได้เกิดจากคอมเมนต์แท็กผมมาและคอมเมนต์ในนั้นก็โยงถึงผมหมดนะครับ ซึ่งทำให้ผมเองรู้สึกเสียหายเกิดความเข้าใจกันผิด จึงได้โพสต์แบบนั้นอาจจะมีถ้อยคำที่ไม่สุภาพรุนแรง ตรงนี้ขอโทษตัวบอสโนตด้วย เพราะแกไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้คุยกันแล้วว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากเพจที่มาปั่นนะครับ เพจเสี้ยมต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณบอสโนตที่รีบให้น้องมอสติดต่อมาเพื่อปรับความเข้าใจและหาทางออกร่วมกัน และขอกรุณาเพจต่างๆ FC ต่างๆ อย่าคอมเมนต์และปั่นให้เกิดความเข้าใจผิดกันอีกนะครับ นั่นแหละครับ ล่าสุดนะครับ พี่เด่นชัยวงศ์สามารถท็อปไลน์นะครับ ก็ออกมาขอโทษบอสโนตแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่าบอสโนตเนี่ยนะครับให้เลขามาปรับความเข้าใจแล้วว่าบ่เกี่ยวข้องเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วว่าล่าสุดนะครับ เพจเสือกผ่านสื่อครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนี้หายนะครับ ก็คือเข้าบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ ถูกปิดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พี่น้องนะครับ เพจเสือกผ่านสื่อนะครับ เอาเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็รู้สึกบางคนบางท่านก็บอกว่าเป็นไดนะครับ เจอบอสโนตเข้าไปจื่อบ่ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเยี่ยมเลยบอสโนตจัดการเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งของบอสโนตก็บอกว่าให้บอสโนตเนี่ยจัดการเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอาเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ